สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ไปไหนกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องศักดิ์กรินบักขามเปียก แล้วก็เชนจังพระเอกสุดหล่อนะคะ
มาเจอยูทูบเบอร์อีกแล้วพี่น้องครับ
อ๋อ อันนี้นะคะจอนนี่มือปราบนะคะ สวัสดีค่ะผู้กำกับพี่โจนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลังจากที่เปิดปอบยายมานะคะ มีแต่คนชมพี่โจกับน้องแทนเก่งมาก
ยิงมันน่าจะดีกว่านั้นเนอะ
อ๋อ
น้องแทน
สวัสดีค่ะน้องแทนกกกล้วยนะคะ วันนี้มาครบเซตเลยนะคะ ทีมงานเฮ็ดอีหยัง
ปาดไล่ครับ
วาดลายเลยให้รถไอ้จอนนี่
ครับ
อ๋อเป็นเป็นศิลปินนะคะเลยวาดลวดลายหืม
ครับ
<laughs> กินข้าวกันหรือยังเนี่ย
กินเหรอครับออมหนู
อันนี้เราใช้ยืมรถยืมรถลูกพี่จอนนี่ไปถ่ายงานของเราเองครับ
อ่ะ อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับไพ่จอนนี่หรอกครับ
อ๋อ
มันจอดทิ้งเฉยๆผม
ยืมยืมค่าจอดนะคะ มาจอดมา <laughs> วันนี้เรามีภารกิจนะคะเอ่อจะไปถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงของน้องเมกอภิสิทธิ์ชื่อเพลง
ใช่ แสดงอาการ แสดงอาการ
แสดงอาการนะคะ
เพลงเพราะมากครับ
ค่ะนางเอกเป็นใครคะได้ข่าวว่านางเอกงามมาก
นางเอกชื่อน้องน้องแอนนาคือผมติดตามเธอใน TikTok มาครึ่งปีแล้ว
แอนนาใช่ไหมคะ
ใช่ชื่อแอนนา ผมก็เลยได้โอกาสพอดีไงพี่จอนนี่บอกโจ้หานางเอกให้พี่หน่อย
อืม อ๋อค่ะ
ผมก็ไฟท์แกแกมีตั้งหลายคนบอกผมจะเอาคนนี้แหละ
อืมผู้กำกับคนเลือกผู้กำกับชอบเองนะคะ
ใช่ ผมชอบแต่งานนี้ผมไม่ได้กำกับเองหรอก
<laughs>
แต่ว่าผมเป็นคนเลือกนางเอกครับ
พี่จอนนี่เพลงนี้จะเอาทีมงานของทางปลายนาเป็นบอกคะมา
ใช่ใช่ใช่ครับ
มาเขียนบทและเป็นผู้กำกับ
ใช่เราก็ไป
อ๋อ
support
ไฟ production เขาเป็น support แล้วก็ไปไอ้นี่นะคะ
แล้วก็ แต่งานจะตัดที่เราครับ
ไปอะไร อ๋องานตัดที่เรานะคะ ใช้เราตัดนะคะ
ใช่ครับ
อืม
คือพี่จอนนี่แกอยากแชร์ไอเดียกับทีม production ทีมอื่นอะไรเงี้ย
อ่าค่ะ ลองดูค่ะเพื่อผลงานดีๆสู่
ครับ
เอฟ ซี นะคะ พี่จอนนี่เราก็บ่ค่อยว่างแต่ว่ามื้อนี้มาสำรวจดูรถตู้นะคะ
ครับ
เอาขึ้นนั่งแต่ก่อนแท้
ทำไม ทำไมสักลิ้นต้องซับหน้า
ซ้อม
โอ้
ด้วยวะ
ไว้ครับ
ยหล่ออย่างมากเลยเนี่ยกล้องพี่วันนี้หล่อมากเลย
วันวันวันนี้เข้ากองครับ
ซ้อมไว้ครับผมเพื่อมีอนาคตเพื่อได้
เออที่เป็นพระเอกค่ะหมอคะพระเอกเขาต้องนั่งตรงนี้ใช่ไหมพระเอกมิวสิก
นั่งเกิด เพื่อได้เป็นพระเอกนะครับเพื่อดังมาก
ไอคนเสื้อแดงมันเป็นคนขับรถได้พี่ลิน
เอาละ
เฮ้ย ไปนั่งข้างหน้าเลยมานั่งตรงนี้ได้ไง
ผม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 ถ่ายครับวันนี้ผมถ่าย
พี่โจพี่โจขึ้นไปถ่ายรถข้างบนดูหล่อมากเลยแสงมันได้นะ
เพื่อได้เพื่อดังเพื่อได้ดังน้ำเขานะครับ
จริงเหรอผมนั่งข้าง นั่งข้างสักลินด้วย
อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะนั่งอีกไหมเนี่ยอ่ะมาเดี๋ยวดินถ่ายรูปให้นะคะ โอ้โหสามหนุ่มสามมุมหนึ่งสองอ่ะเก๊กหน่อยค่ะหนึ่งสอง
เพื่อนะ
ตาดรอบ่เกินสุดยอดเลยค่ะหล่อที่สุดเลยนะคะ ใน production
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งครับ
เชนเอาไหมเชน
เทน
เอายังครับ
เอาไม่ใช่แทนแทนแทนมาปิดประตูให้หน่อยสิว่าเป็นคนปิดประตูเออ
แทนแทน แทนแทนแทนเปิดประตูให้เนี่ยซ้อมไว้ก่อน ซ้อมไว้
เออซ้อมซ้อมไหมแทนซ้อมไหมนะคะ
เดี๋ยวผมว่า
อ่ะไปไปเปิดทางไหนอ่ะ อ๋อเอาซ้อมค่ะอ๋อมาแล้ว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  โอ้โห โอ้โห มาจากไหนกันคะสุดยอดเลย
นะครับ
เซินเซิน
อยู่นี่จะเป็นหยังไรอยู่ผม
อันนี้ซ้อมไว้ด้วยครับ
เอาจาก กันกันไว้หรือซ้อมไว้เนี่ยจะขึ้นรถคันไหนเลือกเลยค่ะ
นี่ยูทูบเบอร์ครับ
เอาเข้าบ้านเหรอคะ
อันนี้การการคนเข้าครับ
อ๋อเป็นบริการนะคะ โอ้โห
มาแต่วัดไหนเนาะ
ทีมงานค่ะเดลินก็จะไปขายขี้ยางก่อนนะคะเด้อแล้วก็จังสิเลยไป ไปขายขี้ยางก่อน
ผมพี่ลินผม มีไอเดีย
ไอเดียอะไรคะ
จดไว้แล้วจดไว้แล้วไอเดียเรื่องปอบเรา
อะค่ะ
หนึ่งคือเล่าเล่าดีไหม เรามียูทูบยูทูบเบอร์รอบตัวเราเยอะมากอะ
อย่าบอกให้ผมเลย
ค่ะ
เรื่องปอบมันเป็นเรื่องที่แบบ เขาลือกันในบ้านนะ
อือฮะ
ผมอยากให้มียูทูบเบอร์ทำคลิปตามติดชีวิตปอบวุ่นวายอะไรเงี้ยเป็นปาปารัสซี่อ่ะ
เอาให้ลินไหมให้ลินไหม
ก็น่าจะเป็นพี่ลินแหละ คือแบบ
<laughs> กระจายข่าวได้เร็วมากนะเออแบบเนี้ย
เออแบบยูทูบเบอร์สนใจคือแบบตามติดชีวิตยายมากอ่ะ
เออ ได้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 
คือเป็นตัววุ่นวายใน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 หมู่บ้านด้วย
โอ้ยเออ
แล้วเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
ลินว่าลินน่าจะเหมาะนะ
นี่ไอเดียผมนะ
ลินว่าลินน่าจะเหมาะนะ
ผมคุยกับเอฟ ซี ที่เขาได้ดูแล้วเขาคอมเมนต์มาเมื่อคืนบอกว่ามันน่าสนใจดี
อ๋อ
ก็ในเมื่อมี F มียูทูบเบอร์รอบตัวเราเยอะแยะทำไมไม่ทำเรื่องแบบ real time ที่แบบยูทูบเบอร์ตามติดใคร
ใช่ ที่มันตามกระแส เพราะว่า
มันเหมือนหนังผีเรื่องอะไรสักอย่างนั่นแหละฝรั่งอ่ะ
เห็นไหมลุง
ผมว่ามันมันโอเคนะไอเดียเขาโอเคนะมันใหม่ดิ
เห็นไหมลุงพลน่ะ ยูทูบเบอร์ติดตามตลอดเลย
ใช่แล้วหนึ่งเราไปเกาะกระแสโซเชียลด้วย
อ่าค่ะ
ที่แบบยูทูบเบอร์ตามติดชีวิตคนจนแบบ ปั้นคนอีกคนนึงเป็นอีกคนนึงอ่ะ
อือฮึค่ะ
แย่งไหมผม
บทนั้นน่าจะน่าจะเป็นพี่ลินแหละ
อ๋อ <laughs> ดีใจได้มีส่วนร่วม <laughs> ตอนแรกเสี่ยปูจะให้ลินเป็นครูนะ ครูนี่คงไม่เหมาะ
ไม่ไม่ไม่ เป็นนี่แหละเป็นยูทูบเบอร์นี่แหละ
ครูนี่คงไม่เหมาะนะคะ
แต่วุ่นวายนิดนึงนะวุ่นวายนิดนึงกับกับหมู่บ้านอ่ะเรื่องป่วนๆจะมาจากยูทูบเบอร์คนนี้แหละ
อ๋อ ได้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 ลินถนัดเรื่องเนี้ย <laughs>
นี่ผมนั่งจดจดไว้แล้วเมื่อเช้า เดี๋ยวต้องคุยทีมงานอีกทีมีหลาย part อยู่ที่ที่คุยกับพี่ปูเมื่อเช้าว่า
อืม
บทจะเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรแบบ
สวัสดีค่ะ อ๋อ พี่จอนนี่มาแล้ว สวัสดีค่ะ นี่ละเตรียมตัวกันแล้วนะคะ อาจารย์นี่ไปพร้อมเพื่อนเหรอคะ
สาดเอาเอาสาดไปอยู่ป่ะ เอาติ๊กน้ำแข็งมาแล้วแน่นอน
ไปไปไปพร้อม
เอาเอาถังเอาถังพี่โจนี่เอาเอาถังที่พี่โคตร
น้ำกันเหรอคะ นางเอกพร้อมแล้วนะคะ ทางนางเอกนะคะ เอกก็จะไปถ่ายทำกันกันอยู่แถวใดนะอาจารย์นี่
ที่ ช่องเม็กครับ
ช่องเมก
ช่องเม็ก
อืมค่ะ
ช่องเม็กอุบลราชธานี
ไปในตลาดช่องเมกเลยเปล่าคะ
บอบอครับอยู่แถวภูเขาแถวอะไรนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิ้นตามไป
ครับครับ
ลิ้นจะไปขายขี้ยางก่อนหาค่าน้ำมันสักหน่อยก่อนนะคะ
เชิญครับยินดีต้อนรับ
เพลงแสดงอาการของน้องเมกอภิสิทธิ์นะคะ
แม่นครับแม่น
พี่จอนนี่เอาทั้งปลายนามาร่วมด้วยนะคะนี่
จอห์นนี่มิวสิก
อ่า
ไปนาโปรดักชั่น
นี่นะคะจอนนี่มือปราบจอนนี่มิวสิกนะคะ นี่ ทางทีมงานก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยนะคะ
ติ๊กน้ำแข็งนะเด้อ
นี่ค่ะ
แล้ว
ป้าดคือคุมโทนเธอทำไมวันนี้เธอคุมโทนจังเลย เกงสีน้ำเงินเสื้อสีน้ำเงิน
จริงมันนี่มีแต่สูบซาได้หมดเนี่ย
<laughs> เอาไปก่อนนะคะ สูบสารนะคะ เอฟ ซี อดใจรอหน่อยนึงนะ อันนี้จะไทย ติ๊กต็อกกินนะ
ครับผม
โอ้หลวงพ่อพยายาม โอ้ทำไมสร้อยนี่น่าจะเปลี่ยนไปชุบหน่อยไหมอ่ะ
โอ้
อ๋อหรือว่าสีนี้
อันนี้
อันนี้คือเพชรหรือทองเงิน
สีนี้ครับอันนี้ มันเป็นสแตนเลสครับ
อ๋อสเตนเลสค่ะ
อิหยังล่ะก็
เชนจัง พี่จะบอกให้นะ เชนจังช่วงนี้หล่อขึ้นนะ มีความรักหรือเปล่าคะ
ว่าสุดยอดครับถาม
โอ้อีหลีบ่ครับหลายคนเขาก็
อ่ะ
ผมเอง
บอกแบบนี้เลยครับผม
โอ้
เห็น
แม่บอกอุ้ย
ถามพวกผมไหม
ไปไปยืนข้างนู้นหน่อยถ่ายถ่ายไอ้นี่ได้เออ
เพียนจังอกหักแต่บอก
เอฟฮัก
อกหักแต่บอกเมียไม่ได้
โอ้โห เข้ากับสโลแกนอันนี้มานานหรือยังคะเนี่ย
อย่าว่าเลยอันนี้ ผมไม่อยากสิบอกเลยนะครับผม พี่โจนี่แห้งอันนั้นพระเอกช่องเจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลือกมันพระเอกช่องเจ็ดครับ
หล่อเลือกได้นะคะ
เกมไม่พูดก็ได้เกมไม่พูดก็ได้
โอเค
ทีมงานเรามีคนหล่อๆนะคะ วันนี้นะคะ จะเจอสาวๆน้องแอนนาเคยเจอยังเขาบอกสวยมากหุ่นดีมากเป๊ะมาก
วันนี้อะไรที่พ่อวะเนี่ย
อ๋อแม่นปะ
เราเราน่าจะได้เล่นด้วยกันนะอุ้ย
น้องแอนนาคนสวยนะคะ
คุณรู้ป่ะบทเนี้ยพี่โจนี่ทีแรกบอกว่าเฮ้ย โจไอหาบ่ได้โจเล่นได้บ่ครับ
เออ
เฮ้ยบอไอ้เนี่ย บทนี้น่ามาตกกับสักลินเป็นตัวโกงอ่ะ
เออใช่ไหม
ตกกับสักลินใช่อะ
ผมเป็นคนดีไม่ได้
เป็นคนที่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับนอกจากคนคน ตัวกวกตัวโกงอย่างเงี้ย
ขอขอ
หมู่บ้านนี่ก็ ไปตีเขา
ไปตีไพ่
ไปเรียนนี่นี่ก็ตีเขาแย่งผู้สาวเขาอีก
โอ้หน้าตาเหมาะมากนะคะ กับบทนี้นะคะ
เดี๋ยว
เออ นี่อ๋อนี่คืออุปกรณ์ของเรานะคะ
สักลินสักลิน ร้านค้าเขาถามหาคนที่เซ็นเหล้า คนเซ็นกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาในเมือง
เจ๊ปุ๋งถามหาเจ๊ปุ๋งถามหา
ไปกดเงินให้เราเลย
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะลิ้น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 ให้เสียปุ๊เก็บของ เธอเธอเธอเก็บเครื่องสำอางให้ฉันหน่อย เก็บของให้ฉันหน่อย อ่ะ จะไปกันแล้วนะคะ เราจะไปขายขี้ยางกันแล้วอะ เอาไว้ให้ฉันหน่อย นี่ เอา อ้าว ลูกพี่จอนนี่สั่งให้เคลื่อนเคลื่อนรถตู้แล้วนะคะ เอาไว้ตรงนี้ไม่ต้องรูดซิปหรอก เอาไม้เอาไม้เซลฟี่ให้หน่อยอะ อ่าเอาเอาเอาไม้วางให้อ๋อค่ะ ก็คลิปนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาเช้าก่อนที่สิออกจากงานนะคะ ก่อนจะออกไปทำงานแล้วนะคะ
ยืนยืน
เดี๋ยวลินก็จะตามไปถ่าย
โอ้ยตรงนี้เอาเอาเอาแดด
ให้เบิ้งนะคะเด้อช่วงกลางๆเออแต่ตอนนี้ลงก่อนช่วงกลางคืออะไร
ย้อนแดดย้อนแดด
ช่วงกลางคืออะไรนะเนี่ยค่ะ
เอามาพี่ด้วยล่ะ
อันนี้คือช่วงเช้าก่อนจะออกจากบ้านนะคะ โอ้ยโอ้ยลืมตุ้มหูเดี๋ยวขึ้นไปเอา
และห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับวันนี้สักกรินมะขามเปียกนะครับก็แทนกับกล้วยนะครับจะพาท่านประธานนะครับ
ตุ้มหูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากแค่นี้นะคะน้องๆเขาถ่ายคลิปกันอยู่ค่ะ อย่าลืมนะคะเพลงแสดงอาการนะจ๊ะเด้อ
ลงจากรถนะครับ
เพลงแสดงอาการนะคะ รวมพลแล้วนะคะ พี่จอนนี่เรียกรวมพลแล้วค่ะเอาบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
อ่ะไปกันค่ะไปกันค่ะอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายฝากติดตามด้วยนะคะ